ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
เอาซื้อขาพวกเจ้าวิ่งครบ 20 รอบแล้วเหรอ
อ๋อ โอ้ย อ๋อ เออ ท่านผอวิ่งครบแล้วครับ
ข้าถามพวกเจ้าทุกคนไม่ใช่แค่เจ้า
เออ ใช่ครับ เราวิ่งครบแล้วครับ
<laughs> ดีมาก มานี่สิ
เออ
ในเมื่อเจ้ามีจิตใจที่รักเพื่อนแบบนี้งั้นไปวิ่งต่ออีก20 รอบก็แล้วกัน ข้าผนึกพลังของเจ้าเอาไว้แล้ว
อ๋อเออ เออเฮ้ย
ไปได้
อืม
น้องโกหกเหรอว่าครบหรือยังไง มึงปกป้อง
คำโกหกมักมีราคาที่ต้องจ่ายไม่ว่าเบื้องหลังคำโกหกจะมีเหตุผลอะไร
อืม
จะว่าจริงไหมหลงหลง
เออ
น้องกำลังเรียนรู้อะ เนาะเหลือลง
บอกข้ามาจะทำงานที่ข้าให้ในคาบเรียนเช้าเสร็จหรือไม่
ไม่เสร็จค่ะ มันไกลเกินไปข้าหิวด้วย ทนไม่ไหว
ฮะ
คุณ
จริงๆ
เอ้ย
หนูอยู่ไงตอนนี้
ฮะ ฮะ
เจ้าเลยเข้าเมืองไปกินอาหารมื้อใหญ่แล้วก็เดินเล่นสินะเพิ่งกลับมาหาเอ้าซื้อขาเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
เอ้า
ท่านตามดูข้าเหรอ
ข้าเป็นถึงผอ.ข้าต้องรับผิดชอบต่อเด็กนักเรียนทุกคน
อ่ะ
เอาซื้อขาโกหกเพราะกลัวเจ้าจะถูกลงโทษจึงพอให้อภัยได้แต่ว่าเจ้า
ฮะ เออ ฮะ
ไม่เคารพกฎของโรงเรียนออกไปโดยพลการแล้วยังให้รุ่นพี่ช่วยปิดบังอีกไม่ว่าด้วยความผิดใดหากเกิดขึ้นในสนามรบแล้วก็ต้องถูกจัดการด้วยกฎทหาร
อืม
ประหาร
โอ้โหย
โอ้
ที่นี่ไม่ใช่สนามรบ เป็นแค่โรงเรียนเท่านั้น
ถูกต้อง แต่ว่าที่นี่คือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของข้าตอนนี้มีให้เลือกสองทางหนึ่งเก็บข้าวของออกไปจากที่นี่ตอนนี้
เออ
สอง พิสูจน์ให้ข้าเห็นว่าเจ้าจะไม่ฝ่าฝืนกฎระเบียบอีกต่อไป
ผู้หลันเต๋อคิดว่าตัวเองเป็นใคร ท่านก็แค่มหาปราชญ์วิญญาณเล็กๆเท่านั้น
โอ้โห
ถูกต้อง ข้ามันแค่มหาปราชญ์วิญญาณเล็กๆในเมื่อเจ้าดูถูกโรงเรียนนี้แล้วก็ เชิญออกไปซะ
เออ
ต้องโดนดัดนิสัยไงมาจากตระกูลแบบคุณหนูเกินไปไง
คิดจะไล่ข้าไปไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ผู้หลันเต๋อ อย่ายุ่งกับข้าให้มากนักไม่งั้นจะรับผลที่ตามมาไม่ไหว
โอ้คุณหนูมา
มู่ไปช่วยเก็บข้าวของคุณหนูท่านนี้ให้ที
เออ
เออ
ผู้หลันเต๋อท่านกล้าเหรอ
ที่นี่คำพูดของข้าคือคำขาด
เออ
มู่ไป
ครับ
ข้าโตมาป่านนี้ ท่านเป็นคนแรกที่กล้าทำแบบนี้กับข้านะ
<laughs> ต่อให้เจ้าเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนตระกูลหอแก้วเจ็ดสมบัติแต่ในสายตาของข้าเจ้าก็เป็นแค่มหาวิญญาจารย์คนหนึ่งเท่านั้นที่นี่นักเรียนคนอื่นล้วนเก่งกาจกว่าเจ้า
พูดแล้วไหล ข้าผ่านระดับ 25 มาได้เป็นอัจฉริยะโดดเด่นที่สุดของตระกูลในรอบหลายร้อยปีวิญญาณยุทธหอแก้วเจ็ดสมบัติเราเป็นที่สุดในใต้หล้าหาใครเปรียบได้ไหม
อืม
มู่ไปถึงขั้นอัคราจารย์วิญญาณ พลังวิญญาณของถังซานกับเสี่ยวอูก็มาแตะระดับ 25 แล้ว เรื่องอัจฉริยภาพพวกเขาต่างก็เหนือกว่าเจ้าหมด แม้ว่าวิญญาณยุทธมาหงจิ้นมีข้อบกพร่องอยู่แต่ก็เป็นวิญญาณยุทธชั้นยอดที่ได้รับพรจากสวรรค์ทั่วทั้งดินแดนมีไม่กี่คนที่เทียบได้ ไหนจะจูจูชิงพลังวิญญาณเทียบเคียงกับเจ้าแต่ก็มีความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่เจ้ายังคงห่างชั้นอยู่นัก จูจูชิง จะมาที่สื่อไหลเคอร์นี่เพื่ออะไร
เพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น ข้าคือวิญญาณช่วยเหลือ ไม่อาจเทียบกับวิญญาจารย์ศึกพวกนี้ได้อยู่แล้วแต่บทบาทในสนามต่อสู้ข้าสำคัญกว่าพวกเขา
บทบาทเงินเหรอขาดจิตตานุภาพและกำลังคนที่จะตายคนแรกในสนามต่อสู้ก็คือเจ้า
ท่าน
ดูจากความยโสโอหังของเจ้าเจ้าคิดว่าตัวเองจะสามารถหาคู่หูที่สามารถคอยระวังหลังให้เจ้าได้อย่างนั้นเหรอ
พอที แล้วเอาซื้อขาแล้วข้าก็แข็งแกร่งกว่าเขา
เจ้าเคยเห็นวิญญาจารย์สายอาหารที่มีพลังวิญญาณสมบูรณ์แต่กำเนิดไหมล่ะ
หมายความว่า เป็นไปไม่ได้ วิญญาณยุทธช่วยเหลือจะมีพลังสมบูรณ์แต่กำเนิดได้ไง
แบบเอ้าซื้อขาคือสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนความสำเร็จของเขาไร้ขีดจำกัดขอเพียงให้เวลากระทั่งแทนที่ตระกูลหอแก้วจะสมบัติของพวกเจ้าก็มีความเป็นไปได้มา
โอ้โห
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 ตอนนี้เจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าในบรรดานักเรียนทั้งหมดแล้วเจ้าอ่อนด้อยที่สุด
โอ้โห
เจ้าอ่อนด้อยที่สุด เจ้าอ่อนด้อยที่สุดอ่อนด้อยที่สุดอ่อนด้อยที่สุด
อ้าว
คุณหนู
อืม
ถ้าแม้กระทั่งเด็กสาวคนเดียวยังรับมือไม่ได้
<laughs> เอาถูกใจสุด
ข้าก็ไม่เหมาะกับชื่อสามเหลี่ยมทองคำเหล็กแล้วล่ะ
ผอ.ครับ ยังต้องไปช่วยนางเก็บของอีกไหมครับ
อืม
เจ้าอยากให้แม่หนูนี่ไปอย่างนั้นเหรอไปบอกเอาซื้อข่าวว่าไม่ต้องวิ่งแล้วให้เขาไปปลอบนิ่งหลงหลงแทน
อืม
ครับผอ.
เรียนรู้
โอ้กล้าตำหนิแม้กระทั่งองค์หญิงน้อยของตระกูลหอแก้วเจ็ดสมบัติสุดยอดไปเลยผอ.ของข้า
อ้าวน้องวิ่งผ่าน <chuckles>
ณที่นี้ สิ่งที่ข้าพูดคือคำสั่งสำหรับผู้ที่ไม่เคารพกฎระเบียบ <laughs>
อ๋ออีกโลกหนึ่งไปเลย
เออ แต่งตัวโคตรทันสมัย
เออ
โอ้สายล็อกมาอีกละเห็นสายล็อกบ่อย
ชาเขียว
ๆอืม tie-in ในอนิเมะเลยนะ
ว้าว ฮะ โอ้ฮะ
อืม
โอ้โห
แครอท
อ๋ออ๋อ
ของใครล่ะลูกจะไปกินของเขาได้ยังไง
ของอาจารย์ เอ๊ะเหรอก็ไม่ใช่
เออ
อ้าว
ไปสนามประลองวิญญาณ
อ่า
ผอ.ครับ วันแรกก็พาพวกเขาไปที่นั่นเลยเหรอ
พวกเจ้ามันคือสัตว์ประหลาด ในเมื่อเป็นสัตว์ประหลาดก็ต้องฝึกด้วยวิธีแบบสัตว์ประหลาด ไปกันเถอะ
ครับ
ฮะ
สนามประลองวิญญาณเป็นที่แบบไหนกัน
เป็นที่ที่วิญญาจารย์ใช้วิญญาณยุทธต่อสู้กันแล้วก็ยังเป็นที่สำหรับพวกนักพนันด้วยสำหรับพวกเจ้าแล้วนี่เป็นที่ที่จะเพิ่มประสบการณ์การต่อสู้ของพวกเจ้าที่ดีที่สุด
งั้นก็ไม่ต่างจากแสดงละครลิงให้คนดูนะสิ
ผิดแล้วล่ะ
อืม
ถึงข้าเองจะไม่ชอบอะไรแบบนี้เท่าไหร่นักแต่ก็ต้องยอมรับว่าสนามประลองวิญญาณเป็นที่ที่ใช้แสดงคุณค่าของวิญญาจารย์มันมีระบบที่สมบูรณ์แบบมีอำนาจเป็นเอกเทศและที่สำคัญก็คือมันมีความเที่ยงธรรม
เที่ยงธรรมเหรอ
เอ้าไอ้สายล็อกเดินตลอดเลยวะ
ซึ่งที่นี่แม้แต่ผู้ตระกูลใหญ่ๆก็มาเข้าร่วมแข่งขันกันเพื่อเผชิญหน้ากับบททดสอบความเป็นความตายที่ดุเดือด
โอเค
โอ้โหโรงเรียนใหญ่มากมันโรงแรมห้าดาวอะ
เออ
อารีนาอยู่เนี่ย
โอ้โห
ใหญ่มาก อ่านว่าอะไรสตัวโต
ลีน่า อืม โตโตะ โคตรใหญ่
ใหญ่จริง
โหดเกิน ฉากอลังการหมดเลย <chuckles> ทุกอย่าง
อืม
โอ้โฮ
หลังจากผู้เข้าร่วมลงทะเบียนเสร็จแล้วทุกคนต่างก็จะได้รับตราเหล็กชนะ1ตาก็ได้รับคะแนน1แต้มแพ้ถูกหัก1แต้มเมื่อครบ100แต้มถึงจะเลื่อนเป็นตราทองแดง
อืม
ก่อนเรียนจบ อย่างน้อยข้าขอให้พวกเจ้าสู้เอาตราเงินมาให้ได้
อืม
อืม
นึกว่า
ค่ะท่านผอ.
ครับท่านผอ.
มู่ไป จะพาพวกเขาไปลงชื่อ
ครับ ตามมา
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามประลองวิญญาณยุทธสุดยิ่งใหญ่
เท่
ตราเงินนี่อยู่ประมาณระดับไหนเหรอ
การประลองในครั้งนี้ เป็นการประลองแบบตัวต่อ
ตาประลองมีทั้งหมด 8ระดับ จากต่ำสุดไปหาสูงสุด ได้แก่เหล็กทองแดงเงินทองทองคำม่วงไพลินทับทิม และเพชร
ว้าว
โอ้โฮ
รางเงินอยู่ที่ระดับ3ก็ไม่ยาก
ก็ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
ว่าไงนะ
ข้าเองเริ่มเข้าร่วมการแข่งขันตั้งแต่ระดับ29ตอนนี้คะแนนชนะ29แพ้27
โอ้โฮ
มี2คะแนน
ผู้ไปดูจากพลังของเจ้าจะ เป็นไปได้ยังไง
อืม
อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
2 คะแนน
สนามประลองวิญญาณที่เมืองสัวทัวไม่ใช่จะมาเล่นๆได้ เจ้าอ้วน บอกคะแนนของเจ้าสิ ข้ามี9คะแนน
ทำไมคะแนนรวมเจ้าสูงกว่าผู้ไปล่ะ
เพราะการประลองจะแบ่งกลุ่มตามระดับนะสิ ถ้าเข้าร่วมระดับ29ชนะไม่กี่ตาก็ขึ้นถึงระดับ30แล้วหลังก็เจอแต่คู่ต่อสู้ระดับ38 39พอแพ้แค่นิดเดียวคะแนนรวมก็ลดฮวบแล้ว
เป็นแบบนี้นี่เอง
สำหรับผู้ที่เข้าร่วมประลองที่มาเข้าสู่งานในวันนี้แล้วโปรดมารายงานตัว
การประลองที่นี่แบ่งเป็น3ประเภท
ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์ค่ะ
ต่อสู้ทั่วไปถึงตายและเดิมพัน2อย่างหลังต้องแลกมาด้วยชีวิต หลักๆของเราตอนนี้คือเข้าร่วมต่อสู้ทั่วไปประลองฝีมือเป็นหลักส่วนรูปแบบการแข่งขันสามารถเลือกได้แบบตัวต่อตัวคู่ต่อคู่หรือสู้แบบกลุ่ม
หลังจากที่ผู้เข้าร่วมลงทะเบียนเสร็จแล้วทุกคนจะได้รับตราเหล็ก ชนะ1ตาจะได้รับคะแนน1แต้ม เมื่อครบ100 แต้มจะเลื่อนเป็นตราทองแดง รูปแบบการแข่งขันสามารถเลือกได้แบบตัวต่อตัวคู่ต่อสู้
ลงทะเบียนแล้วใช่ไหม
หรือการสู้แบบกลุ่ม
ลงแล้ว
ทุกคนจะเข้าร่วมต่อสู้แบบทั่วไปได้แค่วันละหนึ่งตา แต่ขณะเดียวกันก็เข้าร่วมการประลองแบบอื่นๆได้ พวกเจ้าจะลองสมัครแบบคู่ต่อคู่ดูไหม
เจมีคู่ด้วยวะ
ใช่มีเดี่ยวมีคู่มีกลุ่ม
นั่น ลงชื่อตรงนั้น
โอ้โหคนรับสมัครสวยมาก
ถ้าสมัคร10 เหรียญพูดทอง ชื่อทีมล่ะ
เอาเป็นทีมซานอู่แล้วกันค่ะ
หนี
นี่
ซานอู
นี่ตัวนี้พิมพ์ผิดนะ อู่ที่แปลว่าเต้นรำไม่ใช่อู่ที่แปลว่าห้า
เปลี่ยนชื่อน่ะได้อยู่ แต่ว่าต้องจ่ายค่าเหรียญเพิ่มอีก10 เหรียญ
เจ้า ฮะ
ช่างเถอะช่างเถอะซานอู่แบบนี้ก็ได้ แค่ชื่อเองนะ
เออ ทำไมอ่ะอิจฉาเขาเหรอหรือ
ใช่
ก็เลยพิมพ์ชื่อก็เลยสลักชื่อผิดเหรอ ตั้งใจแหละ
เสียวอูตราเหล็กโปรดเตรียมตัวณสนามที่ 40 เสียวอูตราเหล็กโปรดเตรียมตัวณสนามที่ 40
เสียวอูตราเลย
เมืองแห่งอนาคตเลย
จริง
เมืองนี้
โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โคตรอลัง
สวัสดียามค่ำคืนผู้ชมทุกท่าน
มี MC ด้วยนะบอกพิธีกรนี่
เจ
อลังการดาวล้านดวง
โอ้โห
ยินดีต้อนรับสู่เมืองสัวทัวครับท่าน ตื่นเต้นดุเดือดเที่ยงธรรม สนามพลังวิญญาณสุดยิ่งใหญ่
ใครอ๋อ
สนามแรกกับการประลองตัวต่อตัว มหาวิญญาจารย์ศึกเสียวอู
เออตัวต่อตัว
วิญญาณยุทธสัตว์กระต่ายยก พบกับ มหาวิญญาจารย์ศึก
ชิงเป่าวิญญาณยุทธสัตว์หัวเขาแหลก
อือหือ
อืม
หุ่น
เจเด
น่ากลัวมาก ยาน
อืม
ยานที่ดีกว่า
ยังใหญ่เลยนะ
ดูนั่นสิก็แค่เด็กผู้หญิงอ่ะนี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าควรมารีบกลับบ้านไปซะ
โคตรหยาบ
อืม
มาสักขึมเลยนะ
อืม
มีถึกอัดเดี๋ยวเดี๋ยว